ราศีพิจิก แมงป่องแห่งตำนาน พลังแห่งความลึกลับและการเกิดใหม่ ตำนานราศีพิจิกเกี่ยวพันกับเรื่องราวของโอไรออน นักล่าสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรีกโบราณ เล่ากันว่าโอไรออนโอ้อวดว่า ไม่มีสัตว์ร้ายใดบนโลกที่เขาล่าไม่ได้ เทพีอาร์เทมิส เทพีแห่งการล่าสัตว์ชื่นชมฝีมือของเขา แต่โอไรออนกลับล้ำเส้น ท้าทายแม้กระทั่งเทพเจ้า เทพเจ้าซุส และเกีย เทพีแห่งโลกไม่พอใจ จึงส่งแมงป่องยักษ์ขึ้นมาสู้กับโอไรออน ผลคือโอไรออนถูกต่อยและสิ้นชีพ เพื่อเป็นการยกย่องแมงป่องผู้มีพลังปกป้องสมดุลธรรมชาติ ซุสจึงนำร่างของมันขึ้นไปสู่ท้องฟ้า กลายเป็นกลุ่มดาวแมงป่อง ผู้ที่เกิดราศีพิจิกมักมีบุคลิกลึกลับ แข็งแกร่ง มีความมุ่งมั่นสูง ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และมีสัญชาตญาณคมลึก แต่บางครั้งก็อาจถูกมองว่าหึงหวง หรือควบคุมอารมณ์ยาก คุณคิดว่าราศีพิจิกเป็นราศีที่ลึกลับที่สุดในจักรราศีจริงไหม ตอนต่อไป ราศีธนู เรื่องราวของนักธนูผู้ครึ่งคนครึ่งม้ากับพลังแห่งการแสวงหาความจริง